หมาตัวใหม่ได้นี่พี่น้องคะ เขาเอิ้น sheepdog นะคะ ชื่อว่าเคที่เด้ หมายความว่าเคที่เนาะ อันนี้เรียนไปแล้วประมาณครึ่งทาง หมายถึงว่าเรียนในการช่วยเหลือพี่น้องคะ ตัวใหม่ ครึ่งทางซื้อประมาณ 3,000 เนี่ยนี่พี่น้อง 3,000 ปอนด์ ปีกว่าๆ อายุเขา ยังไม่แก่ ยังเป็นหนุ่มอยู่ ตัวเก่ามันอันนั้นพี่น้อง มันแก่แล้ว ฮัลโหล เคที่ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ คน หวังว่าทุกคนจะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ทางอิงแลนด์สบายดีอยู่นะคะ วันนี้อากาศสดชื่นมากเนาะค่ะ ช่วงนี้ปลายเดือนพฤษภาคมเนาะ ใกล้เข้าเดือนมิถุนาแล้วค่ะ วันนี้ทรายมาทำงานที่ฟาร์มเนาะ ในฟาร์มมีงานการตัดขนแกะ แต่ว่าตัดไม่เยอะวันนี้พี่น้องคะ ประมาณ 80 ถึง 90 ตัว เพราะว่าอยู่อีกฟาร์มหนึ่ง ไม่ใช่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเราจะปล่อยแกะไว้หลายๆ ฟาร์มเนาะ ฟาร์มนั้นจะเป็นฟาร์มเช่าเนาะ ที่ทรายเคยพาทุกคนไปนั่นแหละ ประมาณ 90 ตัววันนี้แป๊บเดียวเนาะพี่น้องคะ นั่นแหละ ทรายถ่ายหมาให้ดูตะกี้นี่ เขาอยู่ในคอกนั้น เพราะว่ายังไม่ซื้อคอกใหม่เนาะ อันคอกเก่าที่หมาตัวเก่าอยู่นั้นมันเก่าแล้วก็เลยเอาไปเผาทิ้งอะนะพี่น้อง จะซื้อคอกใหม่ให้เขา อันนั้นเอาไว้แบบชั่วคราวเฉยๆ เนาะ นั่นแหละ เป็นหมาตัวใหม่ ทรายถ่ายไปให้น้องเมลีดูด้วยนะพี่น้องคะ นั่นแหละ วันนี้ก็จะทำงานที่ฟาร์มไม่นาน ไม่เกินครึ่งวันหรอกจ้ะ เพราะว่ามันน้อยเนาะพี่น้องคะ นั่นแหละ ทรายจะเป็นคนพับขนแกะด้วยพี่น้องคะ อู้ <laughs> มันตอนเช้ามันเป็นหนาวๆ อยู่นะสำหรับทราย แต่ว่าสำหรับฝรั่งเขาไม่หนาวแล้วเนาะ แต่ว่าทรายนี่หนาวแล้ว โอ้ ยังหนาวอยู่ หมายถึงสำหรับทรายเนาะ มันประมาณ 11 องศาเนาะค่ะ 11 12 องศา ตอนบ่ายก็ขึ้นเป็นประมาณ 16 17 องศาเนาะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ ทรายจะพับขนแกะเนาะพี่น้อง พับขนแกะ แล้วคนตัดเขาก็จะตัด ถ้าเป็นทีมเก่าก็คือสองคนตัดเนาะพี่น้อง ทรายก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายในช่วงที่ทรายพับให้ดู ให้ไปดูวิดีโอเก่าด้วยค่ะ ใครอยากดูเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นฟาร์มอื่นๆ ถ้าน้องเมลีมาด้วย อาจจะให้น้องเขาถ่ายให้จังซี้นะจ๊ะเนาะ แต่ว่านี่เวลาทรายทำงาน มันไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายตอนเราพับเนาะพี่น้องคะ เพราะว่าเขาตัดเราต้องพับให้ทันพี่น้องเนาะ นี่แหละคืออีกอย่างหนึ่ง หมายถึงว่าสำหรับงานนี่คือ ขนแกะนี่คืออีกหนึ่งรายได้ของฟาร์มเราเนาะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นรายได้หลักพี่น้องคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้กำไรเยอะอะไรเลย แค่จ่ายคนที่เขาตัด ที่เขาเป็นคนตัดนะก็หมดไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับขายขนแกะเนาะ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องตัด เพราะว่าหนึ่ง แกะถ้าเราไม่ตัดเนาะค่ะ ในช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูร้อน เขาจะร้อนมากๆเนาะพี่น้อง เราต้องตัดให้เขา สอง ต้องตัดปีละครั้ง เพราะว่าเพื่อความสะอาดด้วยเนาะพี่น้อง เพื่อไฮยีนนะสินะ ถ้าไม่ตัดมันจะยาวขึ้นยาวขึ้น รกรุงรังเนาะค่ะ แล้วก็ทำให้แกะร้อนอย่างนี้เนาะค่ะ เราก็เลยต้องตัดทุกปี ถึงจะไม่มีกำไรเยอะ เราก็จะต้องตัดพี่น้องค่ะ นั่นแหละ ไม่ใช่รายได้หลักเนาะ โอ้ย โทษที เป็นหวัด <laughs> เนาะ ไม่ใช่รายได้หลัก แต่ว่าก็คือ นี่แหละก็คือให้เห็นว่ามีรายได้จากตัวนี้บ้างนิดหน่อยเนาะค่ะ เขาจะตัดเฉพาะแม่แกะด้วยพี่น้อง แม่พันธุ์เนาะ ลูกแกะที่ตัวเล็กๆ เขาจะไม่ตัดเนาะ เขาจะเลี้ยงไว้ขายให้เคียงเนื้อประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าแม่แกะเขาจะเลี้ยงไว้ทุกปีทุกปีไว้ออกลูกออกลูก จนกว่ามันจะออกลูกไม่ได้หมดละเนาะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ เขาก็จะตัดเฉพาะแม่แกะ แล้วก็พ่อพันธุ์แกะนะจ๊ะพี่น้อง นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวสักหน่อยก็ออกไปแล้ว ตอนนี้ยังเช้าๆ อยู่ ทรายส่งน้องเมลีเสร็จ ทรายก็ขี่รถมาเลยเนาะพี่น้อง มาเตรียมของ บรรยากาศดีดีจ้ะเนาะ ถ่ายมาฝาก ไปบัดพี่น้องคะ ทางอังกฤษส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นรถปิกอัพเด้อพี่น้องคะ รถปิกอัพจะใช้เฉพาะ ส่วนใหญ่เลยจะใช้เฉพาะในงานฟาร์มนะพี่น้อง ใช้ทั่วไปนี้จะเป็นรถกระบะ รถเก๋งพี่น้อง ที่เราเห็นกันตามถนน แบบว่าเกือบ 100% เลยตามถนนที่เขาสัญจรนะเนาะพี่น้อง เป็นรถเก๋ง รถกระบะจะใช้เฉพาะในงาน คนไหนที่ทำงานฟาร์มส่วนใหญ่ก็จะเข้าฟาร์มเข้าอะไรก็จะเป็นรถกระบะเนาะ Good morning, Michael.
Morning.
Morning. เตรียมของพี่น้อง อันนี้เป็นอีซูซุนะ Made from Thailand เนาะไมเคิลเนาะ จากไทยแลนด์นะนี่ ทรายมากับไมค์พี่น้องคะ มารถเล็กเนาะ เอิ้นเกเตอร์พี่น้อง เกเตอร์ ใครอยากมารถคันเล็กเพราะว่ามันเหมือนนั่งตุ๊กตุ๊กนี่แหละจ้ะ <laughs> ขับรถจากฟาร์มใหญ่มาฟาร์มนี้ก็ประมาณ 7 นาทีจ้ะ นี่แหละรถที่พวกทรายขี่มาพี่น้อง เขาเรียกเกเตอร์เนาะ แต่ชอบขี่มันเหมือนรถเล็ก เหมือนตุ๊กตุ๊กบ้านเรา เขาเรียกเกเตอร์ ไม่รู้เขาเรียกอะไร ทำไมต้องเรียกเกเตอร์ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มเช่า นั่นตัดเฉพาะแกะพวกนั้นจ้ะเนาะ คนที่เขาจะตัด เนาะบริษัทรับตัดขนแกะเขาก็จะเอาเครื่องเข้ามาเองจ้ะเหมือนเขาเรียกโมบายเนาะหมายถึงว่าเขาไปได้ทุกที่เขาจะเอาเครื่องมาตั้งตรงนี้แหละพวกทรายก็จะต้อนแกะเข้ามารอไว้ตรงนี้นะพี่น้องค่ะตรงนี้มันมี ไว้แล้วเราทำไปแล้วใช้ทุกปีทุกปีนะจ๊ะนี่ต้อนแกะเข้ามาในนี้ นี่แหละจ้ะ แล้วก็ออกตรงนั้นเขาก็จะเอารถตั้งไว้เลยตรงนั้นตั้งไว้ตัดเนาะ Come on เรียกแกะก่อน <laughs> ฟาร์มนี้ทรายชอบบรรยากาศดีมากๆฟาร์มนี้พี่น้องค่ะ ถ้ายืนอยู่ข้างบนนู้นเนาะก็จะมองเห็นวิวสวยสวย วิวสวยมากๆ ส่วนทีมงานเรากำลังมา ไมเคิลเอาอาหารไปหล่อแล้วคุณพี่น้อง เพราะว่าหมามันอันนั้นเนาะค่ะหมาตัวใหม่ยังไม่รู้ การช่วยทั้งหมดเลยนะจ๊ะกำลังเรียนรู้การช่วยอยู่ ช่วยไล่แกะ เราก็จะตัดแบบนี้แหละค่ะพี่น้องโดยใช้แบตเตอรี่เนาะคล้ายๆตัดผมคนจ้ะเขาจะไม่เจ็บนะคะพี่น้องเขาก็จะมีการนี่แหละค่อยไปค่อยมาเนาะตามสเต็ปของเขาตัวหนึ่งตกประมาณนาทีกว่าๆค่ะเพราะเขาเชี่ยวชาญมากๆฟาร์มแถวนี้มีแต่เขารับตัดทั้งนั้นพอตัดเสร็จใจก็ต้องรีบพับ ขนให้มันทันเขานะคะพี่น้องคะเนาะใจเลยไม่มีเวลาถ่ายให้ดูตอนที่ทรายพับเดี๋ยวน้องมารีมาด้วยน้องก็ถ่ายให้ดูพี่น้องจ้า คุณตัดแล้วพี่น้องก็ขาวคอนลอน ฟาร์มนี่บรรยากาศดีค่ะพี่น้องค่ะ ไปชอบ เสร็จแล้วกลับไปกินข้าวเที่ยง ต้องปิดประตูพี่น้องถ้าสั่นคนสิเข้า จะเอานั่นเอานี่มาทิ้งเนาะพี่น้องค่ะ บางคนนิสัยบ่ดีเนาะพี่น้องหมายถึงว่าเอาขยะเอาอะไรมาทิ้งอะนะต้องมีประตูล็อก พี่น้องทรายจะถ่ายบรรยากาศในฟาร์มให้ดูเนาะค่ะช่วงนี้พี่น้องจ๋า ตอนนั้นที่เหลืองๆที่เราดูเป็นดอกน้ำมันที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะพี่น้องน้ำมันพืชน้ำมันอะไรต่างๆล่ะตอนนี้เริ่มแก่แล้วจ้ะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะเกี่ยวนะพี่น้องจ๋า นั่นแหละ rapeseed พี่น้องอันนี้ที่มันยังเป็นดอกที่ทรายพาไปดูอันนี้คือเป็น ฝักแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ เป็นแบบนี้แล้ว เป็นฟักนะพี่น้องแล้วทีนี้ถ้ามันแก่กว่านี้มันต้องสีออกสีน้ำตาลพี่น้องออกสีน้ำตาลเข้มๆออกจะสีดำทั้งเกี่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะดอกน้ำมันที่ทรายถ่ายให้ดูตอนนั้นเนาะพี่น้องจ๋าก็โดยประมาณจะเป็นแบบนี้ช่วงนี้เนาะจะไม่มีเหลืองๆให้เราดู อีกต่อไปแล้ว เนาะนอกจากปีหน้าถ้าฟาร์มตรงนี้เขาเคยปลูกดอกสีเหลืองดอกน้ำมันเขาก็จะเปลี่ยนเป็นปลูกเป็นอย่างอื่นปีหน้าพี่น้องเนาะนี่ข้างในมันก็จะเป็นเม็ดเหมือนงาพี่น้องเล็กๆเหมือนงาเนาะตอนนี้จะเป็นแบบนี้บรรยากาศที่ฟาร์มพี่น้องจ๋า อันนี้ข้าวสาลีจ้ะ ข้าวสาลีกำลังงามเนาะพี่น้องค่ะ ข้าวสาลีกำลังงามๆตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละนู่นเขาจะเกี่ยวเดือนมิถุนานะพี่น้องหมายถึงว่าปลายมิถุนาหน่อยละรุ่นนี้ปลายมิถุนากรกฎาโดยประมาณนะพี่น้อง ข้าวสาลีเหมือนที่ทรายถ่ายให้ดูทุกครั้งนั่นแหละเขาจะ เป็นแบบนี้เหมือนต้นหญ้าเลยนะพี่น้องเบิ่งถ้าน้ำนี่มีฝนตกด้วยนี่ก็เลยชุ่มๆหน่อยแต่ก่อนนี่แห้งเขาจะไม่เป็นนาแบบน้ำขังเหมือนบ้านเราด้วยพี่น้องจ๋าไม่ใช่ข้าวแบบข้าวเจ้าข้าวเหนียวที่ต้องมีน้ำขังอะนะจ๊ะแต่เป็นนาแบบนี้ด้วยพี่น้องเด้อแต่ไม่มีน้ำขังจ้ะ แบบนี้ เนาะ อัปเดตช่วงนี้ให้ดูช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเนาะพี่น้องค่ะ ข้าวสาลีตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นข้าวบาเล่นะพี่น้องที่เป็นขนๆนะเห็นไหมเป็นขนๆแบบนี้จะเป็นข้าวบาเล่จ้ะข้าวบาเล่จะออกเริ่มจะออกแบบรวงแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นรวงออกขนแบบนี้เป็นข้าวบาเล่อันนี้รุ่นนี้จะเกี่ยวช่วง เดือน ปลายมิถุนาจ้ะรุ่นนี้ปลายมิถุนาก็ได้เกี่ยวแล้วนี่ช่วงนี้ในฟาร์มก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋า